ถ้ามันตกอะถูกปะ
ถูกต้อง
ไปติ๊กติ๊กติ๊กดิ เอ็ม ห้า
ลึกพี่อยู่อ่ะ
มันแต่ว่ามันมันมีค่าเท่ากันอยู่ดีครับไอ เอ็ม ห้า กับ บี สอง อะ มันมันก็ดีทั้งคู่แหละ
ผมกินขนมปังกระเทียมอ่ะมีแรงขึ้นเยอะเลย เพื่อนออกขวาเยอะนะ หลังอะหรือว่าเขาเขาจะขับไปไหนกันเขาอยู่ขวาเขาขวาหลังอะเห็นปะ
เห็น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 
มันก็มามั้ง
<coughs> ตรงนี้ไม่ใช่ที่เดิมป่ะวะเนี่ย
ที่เดิมไม่ใช่หรอตรงเนี้ย เพื่อนลงไปด้านล่างถนนเต็มเลย
แม่ รถแม่งแรงจัด สิบแต้มครับสิบแต้มถึงจะชนะ
ตรงหน้าซ้ายเมื่อกี้
ไปไหนกันวะน่ะ
ไอพี่ตรงไปหน้าซ้ายดิเมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนมันออกหน้าซ้ายนะ
ดักแชทดิ
นี่ไงนี่ไง ไปไหนไปไหน
จากตรงนี้ไปตรงนู้นก็ไม่นานนะเว้ยไม่เก็บไวอยู่ไหนอะ
ฝั่งกลางไงไปมาได้สอง
แล้วแล้วมันจะตกอีกทีนึงตอนไหนหรอตอน
รอประกาศปะ
ประกาศเดี๋ยวเขาประกาศ
ลองรอประกาศหมดแล้ว
ส่งจีให้เพื่อนหน่อยส่งจีให้เพื่อนหน่อยส่งจีให้เพื่อนหน่อยเหมือนเพื่อน
กูว่าอยู่ที่เดิมดีที่สุด
ส่งจีให้เพื่อนหน่อยครับ
ถ้ารวมที่เดิมคือข้างหลังไม่ใช่หรอไม่ใช่ตรงนี้นะ
นี่ระหว่างกลางไงพี่ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า
แต่แต่ทำเลเนี้ยมันไปไปสองที่ได้ ไวสุดอ่ะผมว่า
แล้วเราดักดักใช้คนหนึ่งแล้วให้เพื่อน
แต่ถ้าในกรณีเมื่อกี้ถ้าไม่มี เอ็ม สี่ ไม่มี เอ็ม สี่ หรือ M เออไม่เอาง่ายคือถ้าไม่มี เอ็ม สี่ แล้วมันมีแถว บี หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อ่ะ
เราก็ต้องไปวัดอ่ะ
ก็ต้องวัดนะก็ต้องวัดกับโอนี่เนาะ เอออันนี้บอก
วัดไปวัดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีทางเลือก
ตกเฮ้ยตัวเนี้ยไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเหี้ยไปป่ะไอ้สัตว์สามลูกไม่ตกเลย
อืมตัวนี้แบบโล่งเลย
เออดวงซวยจัดอ่ะ
งาน
มันจะไม่ตกที่เดิมได้ไงครับ
ยากเลยนะพี่
แต่ไม่เป็นไร
มันสิบมันสิบสี่ลูกมันตกสิบ
ไม่ตกไปแล้ว
ไปเอ้พี่พี่ยิงให้เปียกไปโซนไหนต่อ
ครั้งแรกใช่
ไป เอ็ม สี่ ไป เอ็ม สี่
เอ็ม สี่ ไปโซน เอ็ม สี่ ไว้
ตอนเนี้ยมันไม่ใช่
เอ็ม สี่ เอ็ม สาม แล้วรีบไป
มันไม่ใช่การ
เอ็ม สี่ เอ็ม สาม
ไม่ใช่ไม่ใช่วัดไฟแล้วมันคือการเก็บกล่องเหมือนชิงธงอ่ะนึกออกปะ
เอาหน้าเข้าไปถู
มึงต้อง
พวกเก็บกล่อง
ไปไถเลยอ่ะ
ถือถือถือว่า
เอางี้แฮมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลงเลยเดี๋ยวพี่ลงลงลง
เขาให้ลุงมาเขาให้ลงมาลุมเก็บเขาให้มีปืนขาตายบนรถคอยยิงสกัดไว้ให้อ่ะ
ปืนห้ามลงรถนะ
ปืนไม่ลงรถเลยทำงั้น
ลุมเก็บสักยี่สิบคน
ได้ ได้เพราะว่าปืนมันเอ้ยมาแล้ว
มาแล้วรถ
มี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 
ไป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 บ่อยเปียกบ่อยไปโทรหาเปียกบอกรวม เอ็ม สี่ เลย เอ็ม สี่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  บอกเลย
เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ รู้เรื่องรู้เรื่องมีบ้านมีคนปะ
ไม่มีก็เก็บเลย
อ่าได้ไม่วางไม่วาง
มึงเชื่อไหมว่า
หน่วง
หน่วงแป๊บนะ
กระตุกมา
ไม่มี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  ฟรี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 
มึงเก็บมึงเก็บมึง
เก็บเลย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 เปียก
เก็บน้องโอเคพี่วางค่ะ
พี่เราพวกเรา
รอมาล่วงรอมาล่วงให้เปียกเก็บให้
เก็บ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 เปียกเก็บ
ลงรถรอเลยลงรถรอเปียกเก็บ
เพื่อนโทษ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 
ลงไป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 
มีมีมีคนมาแล้วมีคนมามีคนมามีคนมา
เฮ้ยดูไว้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 ออกออก
อยู่บนรถไว้นะ
ซ้ายมาซ้ายมา
เก็บเก็บเก็บ
ดูไว้มาดูไว้มาดูไว้ดูไว้มาดูไว้ออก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 ไม่เอาไม่เล่น
เฮ้ยออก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 เฮ้ยออกดิออกเลยออกเลย
เดี๋ยวเบี้ยวมา
ออกกูว่าแล้วต้อง
จะโดนยิงล้ม
ออกเฮ้ยไอ้ไอ้ขึ้นมา
รู้แล้วพี่ผม
ออกแล้วพี่ออกแล้วพี่ออกแล้วพี่โอ้ไอ้เหี้ย timing bad จัดเลยไอ้เหี้ย
ไหนต่อสั่งแผนไปไหนต่อสั่งแผน
เหี้ยไอ้หมา timing
แล้วไม่รับเพื่อนอ่ะเพื่อนริมเลว่าไงเพื่อน
ริมเลไป
บีหนึ่งว่าไงเฮียบีหนึ่ง
ไปดิไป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 บีหนึ่งเลยไปบีหนึ่งเลยไป
บีหนึ่งโอเคโอเค
ไม่มีลังเลแล้วนะต้อง
เพื่อนเพื่อนโดนเฮียเหลือต้องปล่อยแล้วเบลเพื่อน
มันต้องปล่อยมันต้องปล่อยว่ะมันต้องปล่อยมันต้องปล่อยเลยมันต้องปล่อยเลยค่อยมารับค่อยมารับไปบีหนึ่งเลยไปบีหนึ่งเลยบีหนึ่งบีหนึ่ง
บีหนึ่งมาเลย
มึงมามีหนึ่งที่ไอ้เหี้ยดาวิก้า
timing bad จัดเลยเฮียแม่งโคตรเฮียเลย bad มากเลยเฮีย timing bad มากเลย bad มากๆเลยไอ้สัตว์ได้สวยชิบหายเลยโคตรสวยเลย timing เสียไปหมดเลยเว้ยโทษนะตั้มมันมันมันสู้มัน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 สู้มันมันมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะสู้ลำบากอะเล่นเอาบ้านที่ไม่ได้เล่นเอาชนะเว้ยไอ้เหี้ย โอเวอร์ไอ้เหี้ยไม่สู้อยู่ดีไอ้เหี้ย โอ้ยลำบากลำบาก M M M สี่ timing หน้างอมจริงๆเว้ยเข้าใจ feel ใช่ปะ ไอ้ที่เราเซตกันไว้ที่ที่ผมคุยกันไว้คือดูไว้โอเวอร์ เอ ที อาร์ โอนิ ลูกแรกแม่งฟรีไปแล้วนะ timing แย่จริงๆ timing แย่จริงๆเว้ยแย่แบบแย่มากๆเลยแย่มากๆเลย ฮัลโหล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 
เอ็ม สี่ เอ็ม สี่
เอ็ม สี่ เฮ้ยไอ้ไอ้ฟอร์มรถให้หน่อยดิฟอร์มรถให้หน่อยดิมีป่ะมีมีใครมีป่ะ
ไม่มีไม่มี
กะฟาร์ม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 ด่วนเลย
แปดสองสองได้จาน
ไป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  เอ็ม สี่ เลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอไป เอ็ม สี่ เลย
ไปไปไป
ใช่มันมันมันก็รอแก๊งใหญ่ได้แหละแต่ประเด็นคือถ้าไปรอแก๊งใหญ่เงี้ยแก๊งเล็กก็แก๊งเล็กที่ได้ไปเขาก็แบบ ถือถือแบบชิลแล้วไง ไม่เติมแถวปั๊มนั้นแล้วกัน โอ้ยเซ็งจัดเลย อย่ามั่นใจอะไรมันยังไม่จบเว้ยไอ้คำว่ามั่นใจของกูนั่นคือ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 การบัฟเพื่อนไว้มึงไม่เข้าใจเหรอ มันยังไม่จบมันยังไม่จบมันอีกยาวมันอีกยาวใจเย็น เราได้กี่ลูกแล้วเราได้สองลูก แต่เป็นฉุนหน้าฉุนหลัง <laughs> ฉุนหน้าฉุนหลัง ไปตั้มโทรมาหน่อยดิ โว้ยเอ้ยแม่ง โอ้แล้วกูจะพังเอาเนี่ยไอ้เฮียกูคับเฮียอะไรของกูเนี่ย ไอ้ตั้มมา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 
เรียบร้อยแล้วพี่
ไอ้ตั้มมา
ตั้มไม่รู้อ่ะ
สองนาทีนะ
ผมไปเติมน้ำมันนะผมไปเติมน้ำมันนะ
เพื่อนเรามีใครไปตายบ้างไหม
ตายอยู่จุดที่ดูไว้ไปเมื่อกี้
เมื่อ
ลูกทีลูกทีสองที่น้องพูดไปเมื่อกี้ยังยังไม่หายนะครับ ถึงรอบหน้าครับเผื่อเผื่อพี่จะเปลี่ยนแนวทาง
อีกสองนาทีนะจะปล่อยแล้วนะ
ออตี้บอกพี่หมัด พี่หมัดไปไหนอะยาหมัดไปไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ว่าไงหลุย
ไอออตี้ออตี้บอกเฮียหมัดเลยลองเสนอ
อ๋อที่น้องที่น้องคิดคือถ้าสมมติไม่เล่นตรงกลางแต่เปลี่ยนไปเล่นโซนบนแทนนะครับ ทีหนึ่ง ทีห้า ทีสี่แล้วก็ เอ็ม สอง
อ่า
แบบว่าที่ออตี้คิดว่าไปบนเพราะว่ามันมีโอกาสโยกได้หลายที่แล้วก็มันจะเร็วกว่าไหมครับดีกว่าเล่นในเมืองแล้วก็ตรงกลางที่เราอยู่ เพราะว่าเหมือนพี่ๆดูไว้เขาอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแต่เมืองบนเมื่อกี้ลูกบนสุดยังไม่หายเลยครับทีสอง ก็เลย อยากเสนอ
อ่าได้ครับได้ครับแต่ว่าตอนเนี้ยตอนอ่าลูกเนี้ยต้องอยู่โซนนี้ก่อนครับไม่ทันแล้ว
ใช่ใช่ครับ
โอเคแต่ลูกหน้าทีหนึ่งทีสองได้ครับดี โอเคตามนั้นครับ อีกหนึ่งนาที
สู้ๆครับพี่ไหวครับไหวไหว
เมื่อกี้สายฟ้าบอกว่าโอเวอร์เขาแยกเป็นสองกลุ่มใช่ไหม
เสียคนไปเยอะมากเลยนะ
ไม่ไม่ไม่น่าใช่หรอกเพราะผมว่าไม่น่าไม่น่า
เพราะว่าเพราะว่า
ไอ้ลงไอ้ลง
ที่เราที่เราเจออะเราเจอโอเวอร์กับดูไว้ถูกไหม
ไปไป
ชุบได้ปะชุบได้ปะชุบได้ปะ
รีบชุบรีบทำรีบชุบ
ชุบชุบ
เกิงพี่เกิงอยู่ไหมตรงนี้
ชุบ
ไหมเพื่อนจะชุบไหม
ลงทุนไปไหนอะลงทุนอะ
ชุบ
เฮ้ยกูโดนปนโดนปนโดนปน
ดวงดวงเราโคตรแบดอ่ะผม
เออดวงแบดจริงดวงดวงกดจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตอนตอนนี้เอาเอาโฟกัสตรงนี้ก่อนเก็บเก็บลูกฟรีได้เก็บลูกฟรีได้อย่าเพิ่งงอมกัน
อย่าเพิ่งงอมกัน
เอาง่ายๆข้อดีคือตอนนี้เรายังไม่เสียทรัพยากรไปเยอะ แต่ว่าแก๊งส่วนใหญ่น่าจะมีไฟไปแล้ว
ไอ้ตั้มอยู่ไหนเนี่ย
จันไก่นะครับจันไก่
ไอ้มีมีใครจะไปตู้แดงกับผมไหม
อยู่ซ้ายบนนะ
ไปทำไมอ่ะ
โอเวอร์อยู่ซ้ายบนนะ
รอบหน้าได้ไหมรอบหน้าได้ไหมเอ
ลีโอไปขึ้นลีโอ
ใครจะเอาที่ชุบลงมานี่ครับลงมานี่กระเป๋าอะไรครับ
หกหนึ่งห้าครับ
เอ็น ที อาร์ เล่นแถวในเมืองแล้วก็โอเวอร์เล่นแถวตั้งแต่
ไอ้ตั้มไปไหนวะ
มีปะมีปะ
จะแบ่งให้เพื่อน
มันยังไม่ฟื้นอีกเหรอไอ้ตั้มอ่ะ
เราต้องเราต้องเอาหน้างานก่อนปล่อยไปก่อนตอนนั้นอ่ะ
สี่สิบแล้วพี่